มาเยอะๆลูกมาเยอะๆเลยอีกอีกอีก มาอีกเยอะๆเลย ที่เดิมเมื่อกี้ ประมาณตรงนั้นแหละประมาณตรงเสาอ่ะประมาณตรงเสาอ่ะเลยเสาไปนิดนึงก็ได้ เออ เอาละเอาละตรงนั้นแหละตรงนั้นพอ
วางนั่นผ้าคลุมเครื่องเอาเลย
เอาเลยผูกเลยผูกคานบนเลย
แล้วไม่คุมมิกเหรอ
ผูกแบบเดิมไหมลูก
ไหนอ่ะ
เอาละผูกตรงนั้นเลย เอาละเอาตรงนั้นเลยเดี๋ยวตรงนั้นเลยผูกคานตรงนั้นเลย
ผ้าใบเหรอ
อ้อมมัดตรงกลางได้เลย เออ
เนี่ยแบตหมดแย่แบต
เอาละ นั่นแหละเอาอย่างนั้นเลยเอาเลื่อนลงมาเลื่อนต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมาอีก ต่ำลงมาต่ำลงมาต่ำลงมาอีก ต่ำลงมาอีก ต่ำอีกนิดหนึ่งต่ำนิดหนึ่ง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอย่าผูกเส้นบนเดี๋ยวอย่าผูกคานผูกต่ำจากคานเล็กนิดหนึ่ง ประมาณตรงนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องผูกตรงนั้นนั่นแหละ ต่ำจากคานลงมาจากฝ่ามือหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงนั้นแหละ ต่ำจากคานนิดฝ่ามือหนึ่งยัง ต่ำจากประมาณนั้นน่ะ เอ้ยมันสูงประมาณต่ำ ลงอีกลงอีก ลง ตรงเดียวต้องตั้มมาลงอีกตรงเลขสองต้องตั้มลงอีกตั้มลงอีก ออฟจะเพิ่มภูออฟปล่อยก่อน เออ เอา เฮ้ยมันเอียงแล้วหมายออฟอย่าเพิ่งสิตรงกลางอย่าเพิ่ง ตั้มลงอีกตั้มลงอีกเลขสองลงอีก เอามันตัวลงมากไป นั่นมันอีก นุชให้เห็นคานเล็กมั้ยคานเล็ก นั่นให้ต่ำลงจากคาน เอางั้นเอาต่ำจากคานสักประมาณสักฝ่ามือหนึ่งอ่ะ
ในโทรศัพท์ยิ่งบวกกับบา
สวยงามสวยงามเลยโอเคออฟตรงกลางล็อกได้เลย ตรงกลางล็อกได้เลยตอนนี้เสมอแล้วสวยแล้วลูก เฮ้ย เดี๋ยวดึงให้ตึงหน่อยเพราะว่าของเดียวหย่อนลงแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละออฟตรงกลางล็อกออฟล็อกเลยพอลำพอดีแล้วออฟล็อกเลย ออฟล็อกเสาตรงใกล้เดียวเลยออฟล็อกตรงกลางได้เลย เอาละล็อกได้เลยล็อกตรงกลางได้เลยลูก
ยังล็อกไปไหนแล้วมั้ง
บนเดียวไม่เป็นไรโอ้
วางมาตู้ลงเหรอ
เอาล่างตาม
พี่อะไรอ่ะ
ดึงข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้เอา
ทำไมอ่ะ ทำไม ทั้งสองแผ่นเลย ไอ้กองอ่ะมีก็ลงเนี่ย
ตึงอย่างเดียว
มาอีกมาอีก ออฟอยู่ตรงกลางเตรียมลวดขึ้นไปเลยลูกออฟเตรียมลวดขึ้นไปเลย มาตรงกลางหน่อยเลื่อนไปคนละเสาอ่ะ เลื่อนไปคนละเสาอ่ะเดี๋ยวก็มาเสาหนึ่งตั้งออกไปเสาหนึ่งเลื่อนไปคนละเสา ไม่เลื่อนไปหาตั้มเลื่อนไปหาตั้ม
หน้ารถลงกันหมดเลยไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นแหละเอาทีนี้ความสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเอาเลข18เป็นขึ้นอีกขึ้นอีกอีกอีกนิดนึงอีกนึงเอาละ ไปหาต่ำนิดนึง ไปหาต่ำนิดนึงลูก ไปหาต่ำนิดนึงดึงหาต่ำนิดนึง นี่อีกนิดนึง ของเดียวสุดยัง ต่ำอีกหน่อยนึง เอาละเอาทีนี้เอาความสูงต่ำก็เอาทางไอ้ทางเอาสูงต่ำก็ เอาไอ้ตั้มเป็นหลักเลยไอ้ตั้มดึงที่ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตั้มก่อนดึงเป็นหลักเลยเอาไอ้ตั้มเป็นหลักเอาเดี๋ยวลงนิดนึง เอาละ เอานี่แหละนี่แหละอันนี้เอาโอเคเลยออฟเอาล็อกกลางเลยออฟมา วัดสายตาลุง <laughs> วัดสายตาวัดสายตา เอาละ ตามหนลงนิดนึงเดี๋ยวดึงนิดนึงเดี๋ยวขึ้นนิดนึงต่ำลงนิดนึง เส้นล่างมันอ่ะเส้นเอา ไอเดี๋ยวลงไอ้ต่ำขึ้นนิดนึง มาไปแบบเมื่อกี้ดีแบบเมื่อกี้ดีกว่า อ่ะพอผูกเลยผูกเลยล็อกเลย นั่นแหละล็อกเลยตรงกลางล็อกได้เลย ขึ้นนิดหน่อยนึงขึ้นนิดนึงลูกขึ้นนิดนึงนิดนึง เอาแล้ววะสวยแล้ว ตามลองดึงให้ตรงที่นี่ตามลองดึง เอาเลยล็อกเลยเดี๋ยวล็อกกลางเลย ไม่หรอกเพราะว่าพอล็อกปุ๊บมันจะไม่เลื่อนไง พอล็อกปุ๊บจะไม่เลื่อนแล้ว ถ้าเราไม่ล็อกเดี๋ยวมันขยับก็เลื่อนใหม่ให้เลื่อนใหม่แล้ว อ้าว ขึ้นไปแล้วพอดีปุ๊บนี่ล็อกได้เลยตรงกลางอ่ะ ล็อกตรงนี้เลย
ยังเลยดิ เอามาก่อนเลยนะ